สวัสดีครับเพื่อนครับที่เห็นอยู่ก็จะเป็นปืนยิงตะปูแรงดันสูงของ Richard Schmitz รุ่น LG เจ็ดสามศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวเรา จะไปดูว่าลักษณะการทำงานเป็นยังไง ข้างในกล่องที่เขาให้มาก็จะมีตัวปืนยิงตะปูแรงดันสูงตัวหนึ่งเอียปลั๊กสำหรับอุดหูเวลาใช้งาน มีแว่นตานิรภัย มีเข็มชนวน เดี๋ยวต้องบอกกันว่าปืนยิงตะปูแรงดันสูงเนี่ยมันทำงานยังไง เรานึกถึงสมัยที่เราเด็กๆกันใช่ไหมเด็กผู้ชายทุกคนจะต้องมีประสบการณ์ในการทำปืนแก๊ป ถ้าบอกถึงปืนแก๊ปหรือว่าเล่นแก๊ปเนี่ยคือมันจะเป็นลักษณะของดินระเบิดที่บางทีก็ใส่กระดาษมา อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของปืนยิงตะปูแรงดันสูงนี่นะครับ เวลาเราซื้อมาเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยเขาจะ แค่ใส่ไหมเราดูว่าหน้าตาต้องเป็นยังไง แต่เราจะต้องมาประกอบเองเรานะครับ คือเวลาประกอบก็จะประกอบอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็เราใช้งานข้างในนี้มันจะมีเข็มแทงชนวนอยู่ อันนี้เป็นตัวแก๊ปหรือตัวที่จุดระเบิดใส่ไปอย่างนี้ อันนี้จะเป็นแทง silencer ตัวเก็บเสียง แล้วก็ตัวเก็บพวกเขม่าพวกอะไรต่างๆ ที่จะออกมาเวลาเรายิงดังแป้งแป้งแป้งอันนี้ก็มีรูระบายอากาศ ทีนี้เข้าไปยุกใช้งานอะไรได้บ้าง อย่างแรกนะ ง่ายๆก็ลักษณะเหมือนยิงตะปูอะตะปูนี้ก็เอาไปยึดกับโลหะหรือกับไม้ก็ได้ ถ้าเกิดเราต้องการไปยึดอย่างอื่นเขาก็มีมาให้อีก อันนี้ก็จะเป็นตัวยึดสำหรับแขวน เวลาเราจะแขวนอุปกรณ์แขวนอะไรใช่ไหมครับ
อันนี้ก็จะเป็นแคลมรัดท่อเวลาเรารัดท่อ พี วี ซี ท่อร้อยสายไฟต่างๆ
เนี่ยเราใช้นี้ปกติหน้างานเนี่ยเวลาเราจะเดินสายไฟเดินสายต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องไปซื้อ
แคลม
นี้มาแล้วก็ซื้อพุกมามีสว่านมือเสร็จแล้วเจาะรูเอาพุกใส่ เอาขอวางเอาสกรูขันไขควงโอ้โหเสียเวลามากเลยมีตัวนี้ง่ายมากเลยเพราะนั้นการยุคเนี่ยอย่างน้อยก็มีสามอย่างแล้วหนึ่งตะปูสองตัว
แคมรัดสาย
สามเป็นตัว เหล็กแขวนแบบนี้และหัว ตะปูของเขานะครับยิงได้ทั้งไม้ทั้งโลหะแต่ว่าความยาวเนี่ยก็จะต้องไม่เกินกับตะปูมีซึ่งก็เพียงพอที่จะประยุกต์ใช้งานได้หลายๆอย่างเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานหน้างานกันครับ
แนะนำนะครับสำหรับการใช้งานเพื่อความปลอดภัยเนี่ยควรจะใส่ถุงมือด้วย เวลาจับนะครับจับตำแหน่งที่เป็นด้ามจับตรงนี้อย่าจับในส่วนปลายตรงนั้นนะบางทีมันจะมีสะเก็ดของตัวดินระเบิดออกมาด้วยเหมือนกันเวลายิงก็จับให้แม่นๆอย่างนี้ครับลักษณะเหมือนกับเรายิงด้วยยิงปืนนะครับเวลากดลงไปใช้แรงหน่อยนึงเอาครับเดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างแรกกันจะใช้ตะปูแรงดันสูงเนี่ยนะครับยิงเพื่อยึดตัว พี วี ซี ติดกับขาโลหะอันนี้เราก็ใช้ปืนเอาตะปูวางแล้วก็ยิงลงไป ก็สามารถจะทะลุเหล็กยึดตัว พี วี ซี นี้ได้ระวังนิดนึงครับบางทีเนี่ยถ้าแผ่น พี วี ซี เราบางเกินไปเนี่ยอาจจะแตกหักได้ลองทดลองกับตัวอย่างก่อนจะเอาไปใช้จริงนะครับพอยิงหนึ่งนัดเสร็จเราก็ต้องมีการสลัดเอาปลอกพลาสติกออกเสร็จแล้วมาดูตัวอย่างต่อไปครับเดี๋ยวเราจะยึดแคมรัดท่อกับ ท่อ พี วี ซี ที่เป็นท่อประปานะครับ อันนี้ก็วางตำแหน่งให้ถูกต้องเสร็จแล้วเอาปืนเล็งนะครับ แล้วก็จัดการ เรียบร้อยครับยึดติดเรียบร้อยแล้วเหมือนกันครับเสร็จหนึ่งนัดก็ต้องมีการสลัดปลอกกระสุนทิ้ง ข้างในนี่นะครับมันจะเป็นปลอกกระสุนติดอยู่ข้างในลำกล้องนี่แหละ เราก็สลัดออกมาเสร็จแล้วเดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นแคมรัดท่อเหมือนกันกับท่อ พี วี ซี ปกติในสวนก็จะใช้ท่อ พี วี ซี เยอะแต่อย่าลืมนะครับอันนี้มันได้ขนาด ยี่สิบ กับ ยี่สิบห้า มิลนั่นเอง นี่ครับยิงง่ายๆเลย เรียบร้อยดูผลงานกันหน่อยนึงยิงแล้วเป็นยังไงบ้าง นี่ครับไม่ต้องติดพุกเลยสามารถที่จะยิงไปแล้วก็ยึดติดได้ง่ายๆเลย เรียบร้อยครับสำหรับตัวอย่างนี้ใช้ได้ดี ข้อสังเกตนะครับ สำหรับปืนยิงตะปูแรงดันสูงเนี่ยถ้าเกิดเราใช้กับพื้นผิวที่เป็นโลหะหรือเป็นปูนผนังซีเมนต์เนี่ยสามารถจะใช้ยิงได้เลยสะดวกรวดเร็วโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเกิดถามว่าตัวปืนยิงตะปูแรงดันสูงเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้กับงานอะไรได้บ้างอย่างแรกเนี่ยในโรงเรือนเนี่ยถ้าเกิดกรณีที่เราต้องการสร้างโรงเรือนแล้วก็ต้องการยิง พวก สังกะสียึดติดกับโครงเหล็กพวกนี้นะครับโอ้ประหยัดเวลาได้เลยสามารถจะเอาไปยิงได้อย่างสบายเลย นะครับนอกจากนี้งานติดตั้งพวกระบบไฟฟ้าเช่นการติดตั้งตู้กับเสาไฟเนี่ยใช้ตะขอแขวนเนี่ยไปยิง ประหยัดเวลาได้ดีเหมือนกัน โดยรวมนะครับปืนยิงตะปูแรงดันสูงของ Richard Schmitz เท่าที่พี่ยามได้ลองใช้งานดูก็สะดวกสบายดี สามารถจะใช้งานได้กับโลหะและก็กับผนังปูนซีเมนต์ โดยรวมๆนะครับตัวปืนยิงตะปูแรงดันสูงของ Richard Schmitz ก็เหมาะสำหรับการใช้งานในแปลงในโรงเรือนโดยเฉพาะงานที่มีการยึด โครงเหล็กหรือมีการยึด ผนังปูนมีการเดินท่อเนี่ยนะครับย่นระยะเวลาได้พอสมควรนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับแล้วในโอกาสหน้าพี่ยามอาจจะมีเครื่องมือช่างประเภทอื่นมารีวิวให้ชมกันดีครับสวัสดีครับ